สวัสดีครับสวัสดีครับมาครับตำแตง
สวัสดีค่ะค่ะ
เรามากินตำแตงกันครับผม กับลูกสาวน้อยฮะตำแตง ตำแตงหอยดอง นี่ตำแตงหอยดองเราเลย ชิมก่อน อือตักเป็นชิ้นดิลูก ตักเป็นชิ้นสิอ่ะ อืม เออ กัดเป็นชิ้นเลย อร่อยแซ่บ เป็นไง อืม กัดเลยกบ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 เลย อืม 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 แซ่บปะ
แซ่บ
หอยกินไม่มากหอยอ่ะเนี่ย อืม อร่อย หอยดอง อืม หอยหวาน หวานจับปะหอย ครับ แซ่บบอ
แซ่บ
อ่าแซ่บกินหลายๆ หอยเนี่ย หอยนี่แซ่บ
อืม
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 แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บกินหลายๆอืม อืมอืม หอยตัวงามๆโตๆนะ
หอย
อืม
เอาหอยไป
อืม กินเลย แซ่บ หอยเบลเลอร์ชิ้นเบลเลอร์เลย
ใส่กี่ใส่พริกกี่เม็ดอ่ะ
สาม
นี่
ก็ อืมครับ แซ่บๆอร่อยเลย เป็นจังได
เผ็ด ใส่สีเม็ดเผ็ดมาก
เหรอจ๊ะอืม แซ่บเนี่ย เนี่ยหอยตัวเบลเลอร์เลย
อืม
เนี่ย
อืม
อืม หอย แซ่บ นี่หอยหอยหอย อือหือชิ้นหอยเบ้อเร่อเลย อือหือ นัวป่ะ
นัวมาก
อืมกินนะ เขาชอบชอบมะเขือเทศเหรอลูก
ฮ่าฮ่า
ชอบมะเขือเทศไง
ฮ่า
เนี่ยตำแตงกินแตง อืม ที่ออกฮะอืม อืม
มีหอย
อืม
เนี่ย
อืมหอย ลองกินดู
ไม่
อร่อย
หอยอยู่ใต้นะ
อืม
น่ะ ตัวใหญ่ด้วย
อืม หอย หอยชิ้นเบ้อเร่อเลย ไหวปะ
ไว้อยู่
อืม สวัสดีค่ะลาก่อน
สวัสดีค่ะ
ลาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ